สวัสดีค่ะแม่ดากกอกนะคะมาดูรถไฟ สายด่วนนะคะ ขนาดน้ำไม่ท่วมยังมีกิ้งกือเข้าบ้านเลยนะคะ โอ้โห หาทางออกไม่ได้สิ ไม่รู้มันหลงเข้ามาได้ยังไง สงสัยไม่ได้ปิดประตูบ้าน ไปไปไปหาทางออกให้เจอ โอ้น่ากลัวมากเลย บ้านของเรามันอยู่ติดป่า เดี๋ยวก็มีงูเข้าบ้านเดี๋ยวก็มี กิ้งกือตะขาบ อืม มันคงจะหลงเข้ามาละสิ น่ากลัวนะ นอนตอนกลางคืนบางทียังมีงูเข้ามาบ้านเลย ออกไปออกไป หาทางออกให้เจอ เข้ามาได้ยังไงตัวใหญ่มากเลย อยู่ในป่ายิ่งมีเยอะนะเป็นฝูงเลยนะกิ้งกือ เดินไปทางไหนก็มีแต่กิ้งกือมีกิ้งกือหลายสายพันธุ์มีทั้งป้อมมีทั้งยาวมีทั้งสีแดงมีทั้งเล็กมีทั้งใหญ่ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ยิ่งหน้าฝนยิ่งมีเยอะ น่ากลัวนะเหมือนกันนะแต่มันก็คงไม่มีพิษหรอก ไม่เคยโดนมันกัด แต่เขาบอกว่าถ้า กิ้งกือกัดนี้ต้องนับเท้าให้ครบนะว่าเท้ามันมีกี่ขา ถ้าทางยังมีเยอะนะคะ ไม่รู้ว่าจะนับไหวหรือเปล่า
เดี๋ยวให้มาครับ
ไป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 หาทางออกให้เจอโอ้โห
ไอเตอร์ใหม่จัดการ
มันหาทางออกไม่เจอนะคะ โอ้นิ่งแล้ว แล้วมันก็จะม้วนม้วนเข้าเป็นวงกลมเลยนะเนี่ย เนี่ย นี่มันเก็บตัวนะคะ นี่ถ้ามันกลัวมันก็จะเก็บตัวแบบนี้นะคะ แล้วพอมันหายกลัวมันก็ออกมา เหมือนตัวนิ่มค่ะตัวนิ่มก็ ถ้ามัน ถ้ามันกลัวมันก็จะหดตัวแบบนี้แหละค่ะ เหมือนกับหลบภัยแบบเหมือนธรรมชาติ ไม่กระดุกกระดิกนะคะ แล้วพอมันพอมันไม่หายกลัวเว้ย แม่ดาก็ไม่เคยจับเหมือนกันนะคะ กลัว ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ กิ้งกือหลงเข้าบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ